สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโกร่งบดยานะคะ ขนาดเล็ก 7 ซม ขนาดใหญ่ 9 ซม ค่ะ เอาไว้บดยานะคะ ให้กับคนไข้ที่กลืนยาเม็ดไม่ได้ค่ะ บดยาให้ละเอียดนะคะ ก่อนให้คนไข้กินยานะคะ จะได้สะดวกกับคนไข้กลืนนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนขนาด 7 ซม หรือว่า 9 ซม นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ B-MED Shop ทุกสาขาค่ะ รับชมรับฟังกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน